วันนี้ กับข้าวบ้านป้าแววนะคะ ป้าแววจะมาชวนปอกผลไม้ค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ตอนนี้ผลไม้เยอะมากใช่ไหมคะ แต่ละบ้าน แต่ละบ้านก็จะมีผลไม้กันเยอะแยะ ป้าแววก็เลยอยากจะมาชวนปอกผลไม้แล้วก็เก็บใส่กล่องไว้ทาน แช่เย็นๆไว้ทานกันนะคะ ป้าแววมีส้มค่ะ คนนึงบอก เอ๊ะ ทำไมปอกส้มต้อง ต้องมาปอกโชว์ด้วยเหรอ ไม่ใช่หรอกค่ะ ไม่บอกโชว์หรอกค่ะ บางคนก็ เรียกว่าจะจะบอกว่าปอกไม่เป็นก็ไม่ได้นะฮะ ปอกเป็นกันทุกคนแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นในลักษณะไหน อันนี้ป้าแววล้างสะอาดแล้วนะคะ ปอกส้มก็คือปอกง่ายๆใช่ไหม ป้าแววไม่อยากใช้ เดี๋ยวมันเป็นแผล ใช้มือไปก่อนเนาะ อันนี้ป้าแววไม่รู้จักนะคะว่าส้มอะไร แต่ถ้าจะจำไม่ผิดน่าจะเป็นฟรีมองนะฮะ เพราะว่าป้าแววไม่ได้ซื้อเองเนาะ พี่สาวก็เอามาให้ แล้วก็ ปกติถ้าป้าแววจะซื้อผลไม้ป้าแววจะดูชื่อไงฮะ จะดูฟรีมอง ฟรีมองก็จะไปมีฟรีมองของที่ไหน ฟรีมองไต้หวัน ฟรีมองออสเตรเลียใช่ไหมฮะ แล้วมันก็จะมีส้มแมนดาริน ซึ่งหน้าตามันจะคล้ายๆกันอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ อันนี้ป้าแววว่าน่าจะเป็นฟรีมองอะ นี่นะคะ ป้าแววจะแบ่งออกมาเป็น เป็นกลีบๆฮะ คือเขาเรียกว่าอะไรฮะ เป็นคำเนาะ เราจะ เราจะใช้คำหนึ่งป้าแววจะใช้สอง สองกลีบนะฮะ สองกลีบจะเป็นคำหนึ่งนะคะ บอกว่ามันยากตรงไหน มันไม่ยากหรอกค่ะ นะคะ การปอกส้มของป้าแววมันไม่ยากหรอกค่ะ แต่ประเด็นคือเราต้องใจเย็นนะฮะ ป้าแววจะเอาเยื่อออกหมดเลย คือสวยงามด้วย น่ารับประทานด้วยนะคะ แล้วก็เอาเม็ดออก ส้มป้าแววที่อยู่พร้อมรับประทานนะคะ จะไม่มีเมล็ดแล้ว เมล็ดใน ในส้มเนี่ยจะไม่มีแล้วค่ะ นะคะ นี่ค่ะ แววจะเอาเมล็ดออกเลย เราจะใช้แบบ สวยงามน่ารับประทานด้วยนะคะ ป้าแววเคยอยากทำขาย อยากทำปอกผลไม้แพ็คใส่ ขายฮะ แต่ว่า มา มาเอาดีด้านลงคลิปซะแล้ว นะคะ ก็ขอ ขอยอดไลค์หน่อยนะคะ ติดตามชมกับข้าวบ้านป้าแวว ขอยอดไลค์ ขอยอด ติดตามนะคะ ป้าแววจะดีใจมาก ถ้ามีคนมากดถูกใจป้าแวว จะได้รู้ว่า คลิปป้าแววพอจะมีประโยชน์นะคะ เพื่อจะเอาเมล็ดเขาออกนะฮะแล้วมันจะพอดีคำ ใส่กล่องน่ารับประทานเห็นไหมฮะ นึกอยากทานตอนไหนก็หยิบออกจากตู้เย็นมาทานได้เลยเนาะ ถ้าเราเตรียมพร้อมไว้ มันเป็นงานง่ายๆนะคะคนว่าไม่เห็นจะมีอะไรแค่ปอกส้มทำไมจะต้องมานั่ง เขาเรียกอะไรปอกให้ดูลงคลิปด้วยใช่ไหมคะ แต่ป้าแววชอบปอกผลไม้ชอบทำกับข้าว นะคะ เอาเม็ดออกเลยเห็นไหม เวลาทานสะดวกมากนะสะดวกมากมายเลย หนึ่งลูกได้สี่ชิ้น หนึ่งลูกของป้าแววนะฮะส้มหนึ่งผลได้สี่ชิ้นได้สี่คำ สี่คำแบบคำชื่นใจนะคะคำเต็มปากเต็มคำที่จริงแกะเป็นเป็นกลีบๆก็ได้นะคะ แต่ป้าแววว่ามันเล็กไป นี่นี่คือได้หนึ่งหนึ่งผลแล้วนะคะ ส้มหนึ่งผล นะคะเดี๋ยวป้าแววจะก้มกล้องให้ดูมือป้าแววดีกว่าเนาะ ดูมือป้าแววปอกดีกว่า ตอนนี้บ้านไหนบ้านไหนก็มีผลไม้เยอะแยะเลยนะฮะ เพราะว่าเพิ่งผ่าน วันไหว้มา วันไหว้ป้าแววผลไม้ก็จะเต็มตู้เย็น ป้าแววมีมะม่วงที่ยังไม่ได้ปอกนะมีชมพู่ แต่ว่า ปอกส้มมีคนทานมากกว่า มะม่วงมะม่วงป้าแววเพิ่งหมดไป เรียบร้อยแล้วค่ะ การปอกส้มใส่กล่องป้าแววนะคะ เดี๋ยวคลิปป้าแววจะยาวไปติดตามชมกับข้าวบ้านป้าแววใหม่ในคลิปหน้านะคะป้าแววพยายามจะหมุน เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ จะได้น่าน่ารับชมนะคะทำกับข้าวมั่งทำผลไม้มั่งนะคะ กับข้าวป้าแววก็จะเป็นกับข้าวง่ายๆนะคะ กับข้าวง่ายๆ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมป้าแววขอบคุณมากๆนะคะ